ในตอนที่ สามสิบแปด นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่งที่เรียกว่า pattern fill pattern คือรูปแบบที่แน่นอนเรียก pattern นะ fill ก็เติมลงไปครับ ซึ่งถ้าเป็นโปรแกรม AutoCAD เนี่ย ถ้าใครเก่ง AutoCAD หรือใครทำแบบ AutoCAD มาเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า hatch นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในโปรแกรม layout เนี่ยจะเรียกว่า pattern fill นะ ซึ่งคล้ายๆกันครับ เรามาดูครับว่ามันใช้งานยังไงครับผมโดยการกำหนดค่าตั้งต้นแล้วนะครับ ปกติเนี่ยที่ default tray นะครับ ในส่วนที่เป็น pattern เนี่ย มันจะต่อท้าย color ซึ่งผมจะสอนนะครับวิธีการใช้งานคำสั่งเนี่ยเรียงลงมาเลยนะ ก็คลิปที่แล้วสอน color ใช่ไหม คลิปนี้ก็เป็น pattern fill ครับ pattern fill เช่นเดียวกันครับ อย่างนี้ครับ เหมือน color นะนะ ถ้ามันหายไปนะครับ เราก็ไปที่ window นะ แล้วก็สังเกตนะครับ อันนี้คือการเรียงข้อมูลนะ บน default tray ครับ color แล้วก็ pattern fill ครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำชิ้นงานขึ้นมานะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับ เอาละครับ วิธีการใช้งานก็ผมแนะนำนะ แบบนี้เหมือนกับ color เลยหรือสีนะครับ ให้เรากดชิ้นงานก่อนนะ แล้วกดคำสั่ง shape style ที่ shape style นะครับ จะมีคำสั่ง fill ซึ่งปกติแล้วชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเนี่ยสีฟ้าเนี่ยคือ fill นะครับ แล้วก็มันจะมีสีขาว ถ้าเราปิด fill นะ ปิด fill นะเห็นไหมครับว่ามันจะไม่กรอบนะครับ ซึ่งถ้าเราปิด fill ปุ๊บเนี่ยนะครับ กดที่ pattern เห็นไหมครับ มันจะขึ้น pattern pattern ปิด fill ครับ คลิกแล้วก็ pattern เห็นไหมครับ pattern เป็นแบบนี้ อย่างเงี้ยเขาเรียก pattern นะครับ คล้ายๆกับ hatch ในโปรแกรม AutoCAD นั่นแหละนะครับ เราสามารถจะเปิด pattern คู่กับสีได้ครับ คลิกคำสั่งสีแล้วก็เลือกสีครับ เข้าใจไหมครับ ทำได้ทั้งคู่นะ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ปรับได้ทั้งคู่นะครับ ปิด color ครับ คือ shape เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวเลือกระหว่าง fill กับ pattern นะครับ อันนี้คือมีทั้ง fill ทั้ง pattern อันนี้มีแต่ pattern ไม่มี fill อันนี้ก็มีแต่ pattern แล้วก็ไม่มี fill ครับ อ่ะ เราจะปรับ fill ยังไงครับ มันไม่ใช่ fill ดิ เราจะปรับ pattern ยังไงนะ fill ว่าเรา fill คือสีถูกไหมเราเรียนมาแล้วนะ pattern ปรับยังไงครับ วิธีการปรับง่ายมากนะ ให้ทำแบบนี้ครับ ให้เราคลิกที่ชิ้นงานของเราครับ แล้วคลิกบริเวณนี้ครับ นะ เนี่ยนะครับ fill pattern นะครับ หรือ pattern fill แหละ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเลื่อนไปที่ pattern fill เลย เข้าใจไหมครับ เราคลิกตรงนี้ มันจะเลื่อนตรงนี้ มันจะง่ายกว่าในการเลือกอ่ะ เดี๋ยวจะงง เข้าใจไหมครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกเลยนะครับ drop down menu บริเวณนี้ครับ มันจะมี pattern ให้เลือกมากนะครับ all pattern คือทั้งหมดเลย in document pattern ก็คือ pattern ที่เราใช้แล้วในโมเดลเราคือตัวนี้ครับ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ หัวข้อครับ อ่ะ ผมจะไปที่ material symbol นะครับ มันจะมี material symbol อยู่ drop down เมนูตรงนี้นะ material symbol นะครับ สัญลักษณ์ material ครับ ซึ่งในงานก่อสร้างเนี่ยใช้บ่อยครับ กดจึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นอะไร brick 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 common face นี่ แล้วก็อันนี้เป็น concrete cast in place concrete แม่ปิดสีก่อนได้ไหมผมไม่อยากได้สี เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย เราก็จะได้ลาย pattern ซึ่งมันเป็นลายที่เราเลือกไว้ เห็นไหมครับ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งลาย pattern เนี่ยเราสามารถจะมาปรับในส่วนที่เป็น rotation ครับ ก็คือการหมุนได้กี่องศาครับ สิบห้า องศา แล้วปรับสเกลได้ครับ เห็นไหมครับว่าความละเอียดของมันเนี่ยปรับได้ ต้องการให้มันหยาบหรือให้มันละเอียดขึ้น เห็นไหมครับ อย่างนี้คอนกรีตนี่มันดูเล็กไปแล้วก็ปรับให้มันสเกลนะครับนี่ pattern ตรงนี้โทษทีครับ กดผิดกดผิดตรงนี้ตรงนี้อ่ะเอาสัก หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับนะ rotate สัก สี่สิบห้า เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือ pattern ง่ายๆ เห็นไหมครับ ในโปรแกรม layout เนี่ยนะครับ pattern เราสามารถสร้างเองได้ มันคือภาพธรรมดานี่แหละนะครับ มันคือภาพธรรมดานี่แหละครับ ซึ่งเราจะดูได้ยังไงว่า pattern เราอยู่ตรงไหนนะครับ ปกติแล้วเนี่ย pattern อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราไปที่คำสั่งนะ ไปที่คำสั่งครับ โฟลเดอร์นะ ไปที่ Program Data คือถ้าไปที่ Windows นะ ไปที่ Drive C อ่ะนะครับ ไปที่ Drive C อ่ะ มันจะมีครับ Program Data เลือก SketchUp แล้วก็เลือก SketchUp สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่ Program Data SketchUp SketchUp สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วไปที่ layout มันจะมีนะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Pattern Fill ซึ่งเห็นไหมครับว่าวัสดุที่เราเลือกไว้ใน Pattern Fill อยู่ตรงนี้ครับ เราไปที่ Material Symbol เห็นไหมครับ มันก็จะมี พี เอ็น จี ที่เราทำไว้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เป็นภาพครับ เมื่อกี้ผมใช้ในส่วนที่เป็น Brick Common Face ใช่ไหม อยู่ตรงไหนเอ่ย Brick Common Face อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับเดี๋ยวคลิกไปดูครับ เห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้เอง เนี่ยเป็นแค่ pattern แบบนี้ครับง่ายๆ ซึ่งผมมี Cast in Place Concrete เห็นไหมครับ ซึ่งเราสามารถทำเองได้นะครับ หรือโหลดมาวางเองก็ได้ ถ้าเรามีไฟล์ พี เอ็น จี ที่เขาโหลดแจกไว้ เราก็สามารถจะเพิ่มได้โดยการ Copy ภาพทั้งหมดมาไว้ในโฟลเดอร์นี้ เข้าใจไหมครับ หรือสร้างโฟลเดอร์เองก็ได้นะครับนึกภาพออกเนาะว่าเราสามารถจะโหลดได้เลยนะครับ อ่ะโอเค นี่คือ pattern fill นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าจะช่วยการเขียนแบบของเรานะครับ มัน easy and fun มากๆครับ การแสดงผลนะครับ เราสามารถปรับดูได้เป็น thumbnail view หรือ list view นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็drop down ไปดูตรงนี้ก็จะมีแค่เรานะครับ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะเราจะ import นะครับ แล้ว add ได้เนี่ย import ก็คือนำเข้า ถ้าเรามีโฟลเดอร์อื่นแล้วก็นำเข้าได้ถูกไหมครับนะหรือหรือนะครับเราก็จะมาตรงนี้ add นะครับ collection ซึ่ง add collection ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าเราจะกำหนดยังไง ซึ่งปกติแล้ว pattern fill image ตรงนี้ครับมันจะเลือกได้จากข้อมูลที่เราทำไว้ ซึ่งเห็นไหมครับโปรแกรม data SketchUp ซึ่งเราสามารถกดกดบวกเพิ่มได้ ซึ่งเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราทำไว้ อันนี้ไม่ได้ปวดหัวไปสำหรับมือใหม่ครับ ผมไม่อยากให้ปวดหัวมาก แค่เราไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอันนึงใช่ไหมแล้วตั้งชื่อว่าเอ่อ pattern ของอาจารย์ป้อมนะจ๊ะ แล้วก็บวกเข้าไปเลือกโฟลเดอร์นั้น มันก็จะเลือกได้ตรงนี้นึกออกไหมครับ ประมาณนี้นะนะครับนะ แต่ by default แล้วสำหรับมือใหม่ครับ ไม่ต้องปวดหัวอะไรมาก ใช้ของที่มีอยู่ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ